ได้รับคำท้าจาก Vaseline นะคะ ที่เขาให้ใช้โลชั่นทาตัวที่แก้ปัญหาผิวหย่อนคล้อยแล้วก็ริ้วรอยนะ ออกฤทธิ์คล้ายโบท็อกซ์เห็นผลชัดเจนใน 6 วันในงบแค่ 359 บาท เดี๋ยวดูในคลิปนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชาว GURUCHECK ที่น่ารักทุกคนนะคะ คือผู้หญิงอย่างเรามันต้องสวยนะ ตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะมองอายุจะเลข4แล้วนะคุณทำหน้าก็หมดไปเยอะแล้วปีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นโลชั่นทาตัวขอที่ราคาเบาสบายกระเป๋าบ้าง แต่ต้อง work ด้วยนะ ก็เลยจะชวนคุณมาลองสกินแคร์ในงบประหยัดนะคะ ราคาแค่ 359 บาทเอง เขาเคลมว่าทำให้ผิวเต่งตึงเหมือนฉีดโบท็อกซ์ลดปัญหาพวกผิวหย่อนคล้อยต่างๆ เขาเป็นสูตรที่มีการทดสอบความพึงพอใจจากผู้ใช้เยอะเลยคุณ Vaseline Pro Derma Firming with Hexapeptide Body Lotion No.6 นะ คือ Vaseline ที่อยู่ในไลน์เนี่ยมงเก็บของเขาครบแทบทุกสีแล้วนะคุณอย่างตัว number 6เนี่ยก็จะเป็นสีม่วงนะคะ เป็นสูตรสำหรับลดปัญหาพวกผิวหย่อนคล้อยต่างๆ ลดริ้วรอย จุดเด่นก็คือมีเทคโนโลยีที่เรียกว่า Pro Ceramide เป็นการกักเก็บ ceramide ขนาดเล็กอะค่ะ ข้อดีก็คือว่าเมื่อทำให้ ceramide มีอนุภาคเล็กเขาจะสามารถซึมเข้าสู่ผิวได้ดี ceramide เนี่ยจะเป็นตัวที่ไปเสริมเกราะป้องกันผิวนะคะ แล้วก็เป็นตัวช่วยให้ผลิต ceramide ตามธรรมชาติได้ในระยะยาวเคลมว่าช่วยลดความหย่อนคล้อยแล้วก็ให้ผิวดู firm ขึ้นใน 6 วันนะ ด้วย active ที่มีผลออกฤทธิ์คล้ายกับโบท็อกซ์นะคะ ก็คือ Acetyl Hexapeptide 8 นะ คนส่วนใหญ่จะรู้จักในชื่อ ARGIRELINE นะเขาเป็นเปปไทด์สังเคราะห์นะคุณที่มาช่วยยับยั้งการหลั่งสารสื่อประสาทแล้วก็กล้ามเนื้อเนี่ยด้วยการมาขัดขวางการหดตัวของกล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นก็จะป้องกันการเกิดริ้วรอยหรือว่าพวกความหย่อนคล้อยต่างๆได้ ตรงนี้แหละค่ะที่หมอบอกไปแต่แรกว่าเขามีฤทธิ์คล้ายโบท็อกซ์แต่ไม่ได้แรงเท่าโบท็อกซ์นะคะคุณเป็นอีกทางเลือกที่ปลอดภัยสำหรับผิวนะสำหรับคนที่ไม่ชอบเข็มนะคือถ้าเรามาดูที่งานวิจัยของสารนี้คุณเขาให้อาสาสมัครหญิงทาครีมที่มีส่วนผสมของ Acetyl Hexapeptide 8 ลงที่ใบหน้านะคะบริเวณร่องแก้มแล้วก็หางตาซึ่งเป็นบริเวณที่มีริ้วรอยเนาะเขาใช้ร่วมกับ Micro Needle Patch นะคะเป็นแผ่นแปะบริเวณที่ทาเป็นเวลา4ชั่วโมงนะคะเพื่อให้ Active เนี่ยละลายลงสู่ผิวจนหมดนะโดยที่เขาทำแบบนี้สัปดาห์ละครั้งเป็นเวลา29 วันอันนี้ดูความสามารถในการต้านริ้วรอยเพราะว่าหลังจากใช้ร่วมกันแล้วเนี่ยค่ะริ้วรอยบริเวณหางตาจางลงเมื่อเทียบกับวันแรกที่ทำการทดลองแล้วก็ความชุ่มชื้นผิวเพิ่มขึ้น 13% นะเมื่อเทียบกับ Day 0 มี retinyl propionate ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของวิตามิน A เนอะเมื่อไหร่ก็ตามที่สารตัวนี้สัมผัสกับผิวเรานะคะเขาจะมีเอนไซม์ที่เปลี่ยนสารตัวนี้ค่ะไปเป็นสารกลุ่มเรตินอยด์เมื่อเปลี่ยนเป็นเรตินอยด์แล้วเรตินอยด์นี่เขาซึมเข้าสู่ผิวได้ง่ายนะคะคุณสมบัติเขาก็คือมาช่วยในแง่ของการผลัดเซลล์นะคะแล้วก็ให้ผิวกระจ่างใสโดยไปยับยั้งเอนไซม์ไทโรซิเนสนะคะและที่สำคัญเนอะเรตินอยด์แบบที่รู้กันก็คือเขาไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนอิลาสตินใต้ผิวเป็นการกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่จากการทดลองนะคะอันนี้เป็นการทดลองของ retinyl propionate ที่ความเข้มข้น 0.3% ที่ใบหน้าให้ทาที่ใบหน้าวันละ1ครั้งในช่วงเช้าเป็นเวลา2สัปดาห์ค่ะคุณระหว่างการทดลองเขาก็ให้มีการใช้มอยเจอไรเซอร์อย่างอื่นร่วมด้วยนะเพราะว่าบริเวณที่ทดลองซึ่งมีริ้วรอยดีขึ้นเมื่อเทียบกับช่วงก่อนทดลองนะคะก็อย่างที่บอกนะว่า retinyl propionate ในการทดลองนี้เป็นสารตัวเดียวกับที่อยู่ในนี้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่เขา action เขาก็จะ action เหมือนที่อยู่บนหน้าเลยก็คือทำให้พวกริ้วรอยหรือความหย่อนคล้อยต่างๆที่ผิวตัวเราเนี่ยดีขึ้นมี Coffee Arabica Seed Extract นะคะก็คือเป็นสารสกัดจากเมล็ดกาแฟ ที่มาช่วยในแง่ของการต้านอนุมูลอิสระเนอะในกาแฟเขาจะมีสารสำคัญอยู่หลายตัวคุณที่มาเป็นองค์ประกอบสำคัญในแง่ของการปกป้องผิว นอกจากนี้ในแง่ของการต้านอนุมูลอิสระยังมีวิตามิน E นะคะ มี BHT เนาะมี hyaluronic acid ด้วยนะคุณใส่มาถึง3โมเลกุลด้วยกันมาช่วยทำหน้าที่เพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวยืดหยุ่นลดความหยาบกร้านของผิวนะคะ เสริมฤทธิ์ด้วย niacinamide อีกแรงหนึ่งที่ช่วยเพิ่มความกระจ่างใสมี citric acid ที่นอกจากจะมาปรับค่า pH ในสูตรก็ยังเป็นตัวช่วยผลัดเซลล์ได้ด้วยโลชั่นสูตรนี้มีส่วนผสมของสีน้ำหอมแล้วก็พาราเบนนะคุณที่กังวลใจจากสารเหล่านี้นะคะให้ทดสอบที่ท้องแขนก่อนใช้เนอะตัวเนื้อครีมเขาทำเป็นสีขาวขุ่นคุณเกลี่ยง่ายสบายผิวไม่เหนอะหนะระหว่างทานะคะทาได้ทั้งวันเลยค่ะแล้วกลิ่นคือหอมดีงามมากคุณหอมติดตัวใช้เป็นโลชั่นน้ำหอมได้เลยอะอย่างที่บอกว่าเขาเป็นสูตร number 6 ก็คือ number 6 นะสังเกตง่ายๆเลยที่ฉลากหมองก็ทดสอบตามคำเคลมเขาเลยคุณก็คือใช้6วันหมองว่าผิวชุ่มชื้นยืดหยุ่นขึ้นนะคะตอนที่ใช้หมองจะพยายามสังเกตบริเวณหลังข้อมือก็คือตรงนี้เนาะเวลาที่อายุใกล้40ถึงเราจะฉีดโบท็อกซ์ให้หน้าตึงยังไงอะแต่ว่ามือเราก็ยังเหี่ยวอยู่นะคุณคือมันมาเห็นชัดมากเลยตอนอายุ35 ปีขึ้นไปเนี่ยค่ะหมองว่ารอยย่นที่ตรงหลังข้อมือเนี่ยดีขึ้นนะคะผิวแอบสว่างขึ้นแต่ว่าไม่ได้ถึงกับเปลี่ยนเฉดสีไปเลยนะคะมองว่าโดยรวมคือเป็นสูตรที่โอเคเลยใครต้องการโลชั่นทาผิวเพื่อจะมาลดความหย่อนคล้อยลดความเหี่ยวย่นของผิวเนี่ยเป็นสูตรที่แนะนำคือแนะนำให้ทาต่อเนื่องเรื่อยๆเลยค่ะเพราะว่าของแบบนี้มันต้องใช้เวลาแล้วก็เขาเป็นสูตรที่หายากในท้องตลาดนะคะแล้วด้วยงบ359 บาทแต่เป็นอะไรที่น่าตำราคาไม่แรงขนาดที่หมองใช้อยู่เนี่ยก็คือ250 มิลลิลิตรนะคะคุณที่สนใจหาซื้อได้ที่วัตสันหรือว่าวัตสันออนไลน์นะคะเขามีโปรโมชั่นอยู่นะโปรของเขาอ่ะจะเป็นตัว number 6 กับ number 4 เนี่ยค่ะเบอร์ 4 กับเบอร์ 6 นะเบอร์ 4 ก็จะมีแบบแถบสีออกแนวฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินโปรโมชั่นเนี่ยตั้งแต่วันที่ 27 ตุลาคมไปจนถึงวันที่ 23 พฤศจิกายนนะคะเป็นโปรโมชั่นแลกซื้อรับส่วนลด 50% นะคะเดี๋ยวหมองแนบลิงก์วัตสันออนไลน์ไว้ที่ description ให้หรือว่าถ้าคุณที่สนใจผลิตภัณฑ์ของเขานะคะเขาจะมีทั้งหมด 4 สูตรนะก็สามารถสแกน QR code ได้เลยเดี๋ยวหมองขึ้นไว้ให้คุณที่เคยลองใช้แล้วหรือว่าอยากจะลองซื้อใช้ตามดูนะคะอย่าลืมมาคอมเมนต์เมาท์มอยกันและถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ค่ะยังหมองก็ฝากกด subscribe ไลค์แล้วก็แชร์ให้คนที่คุณรักฝากติดตามข้อมูลสุขภาพความงามตามหลักการแพทย์ได้ที่ช่อง GURUCHECK วันนี้กูรูยามองไปแล้วค่ะ